เอาสัก <laughs> เอาเสือ อันนี้อันนี้อันนี้
เอาบ่ได้
ใครจะเป็นคนได้ข้าวเจ้า ข้าวสวยข้าวสากหรือข้าวเหนียว ใครจะเป็นคนได้ไปสำหรับอาหารชิ้นนี้ข้าวสวยขึ้นมาแล้วข้าวสวยขึ้นมาแล้วโอปลาตัวนี้ขึ้นมาบนฝั่งได้
เห็นแกกินผู้เดียว
เวียนหลุดได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ สูมหน้าเขาสั่งเลยครับทุกคนเขาเขาจะทำได้ไม่ได้ปลาสีดำมันพยายามจะจ้องมองจ้องมอง อู้มันมีปลาบึกตัวใหญ่วนเวียนอยู่วนเวียนอยู่วนเวียนอยู่ดูที่ปลาบึกจะทำยังไงปลาบึกจะกระโดดสวบได้ไหมฮึบฮึบฮึบเขาจะทำได้ไม่ได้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 จะได้หรือไม่ได้
มันคือ มันคือปลาบึกมาแม่ที่นี่
อุ้ยยาบุรี โอ้ย อุ้ยยงตด
ดังแป๊ะ
เออ
สามสี่
กลัวเป็นกูวะ หันมึงผมตรงเขาเจ้าลงได้เนี่ย กูสิตกมา นี่เบ็ดเบ็ดเบ็ด
เพราะว่าอย่างวะกูคิดบอก
ตกมาตกมาตกมา แต่แต่แต่แดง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  แต่แดง
เดี๋ยว ไปว่าเดี๋ยว เอา
เฮ้ยอย่าฝ่าเว้า
เอาหมามึงขึ้นไปด้วย หมาดียังเก็บไว้เถอะ
บอกแบงสคริปต์ขันมึงเว้ามันเข่าซองกูเบิดเด้
อาจารย์ หมากวนตีนกูมีเยอะแล้ว
บาดบาดบาดเห็นมุมกว้างน้ำแน่บาด
เอาอีนี่ลุกปั๊บ
ไป
เออว่ะ
อะใครได้อะใครได้อะ ตกหมาตกหมา อุ้ยมันมีสองตัวแย่งกันว่ะ <laughs> สไลด์ลงว่ะ
มึงก็ถ่อเร็วแท้
<laughs> สไลด์ลงว่ะ ได้ไหมได้ไหมใครจะได้ไป
เฮ็ดบาปมัน
<laughs> เอ้ยอุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเบ็ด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 อบเบ็ดหลุดมาปลาเห็ดเบ็ดหลุด
เห็นแกกินผู้เดียว
เบ็ดหลุดได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ซูมหน้าเขาสั่งเลยครับทุกคนเขาเขาจะทำได้ไม่ได้เขาจะทำได้ไม่ได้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 จะได้หรือไม่ได้
มันคือ มันคือปลาบึกมาแม่ที่นี่
วิยาบุรี
สิลุก
แต่แต่ทำได้ทำทำเป็นนิ่งทำเป็นนิ่ง เอ้ ดึง เอ้ยเอา หมดแล้วโอ้สวยได้
เดี๋ยวไปแย่ง
เอาแม่งแย่เห็นหยัง
บ่ให้ ลูกกูแล้วเนาะ
ลูกมันต้องได้กินของดี
บักฮานี่ ตั้งแต่เริ่มกลับมาขายกระเป๋านี่ใส่กำเริบเด้อ
ออกมาอีสวยได้
เฮ้ยมันมีตัวต่อไปมีตัวต่อไปมันมีต่อไป ต่อไปใครจะได้นะครับเดี๋ยวผมใส่เบ็ดก่อน ปกติเข้าเจ้าตกป่าว่าเข้าเจ้าตกมึกว่าเมืองเข้าตกหมาบันที่นี่ ปั๊บ
แม่จะฟังไง
เสือฟางมึงตี
ปานว่ามันรู้ไหมแม่ มาตั้งคืน
มาแล้ว
นี่อ่านสองก่อนปะ
ผมจะใส่เบ็ดนะครับทุกคนผมจะใส่เบ็ดอันที่สอง ปั๊บแบงอย่าแกล้งออกไป
มึงกูมาเอาเนี่ย
มึงอะดึงให้บาเขาเจ้านะออกไป กูว่าเป็นกูตอนมีหนวดวะ <laughs> อย่าไปหายีดผมอีกเด้อบัดนี้ แต่เด็กแต่เด็กมาแล้วมาแล้วมาแล้วผมจะค่อยตกสากตกสากดูซิว่าเขาจะทำได้หรือไม่ ตืดตืด บาดบาดบาด ตกหมาตกหมา สายตาเขาสวยก็มองนะเขาสวยก็มองอยู่ เขาสวยก็มอง แฮด โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาขับเก็บเบื่อเยอะเยอะฮึบฮึบ เราต้องม้วนปลาขึ้นมาเราต้องม้วนปลาขึ้นมาอุ้ย เบ็ดขาดว่ะ เบ็ดขาด เกลี้ยงเลย สวยมองแล้วดูเขาสวยมองหน้าผมทุกคนเบ็ดขาดอะลูกเกลี้ยงเลยไม่เหลืออะไรเลย เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกเอาอีก สุดท้ายนะให้แค่สามชิ้นนะ ไม่ได้ครับพ่อเจ้าถ้าถ้าเจ้าอยากได้เจ้าต้องเจ้า เจ้าต้องแย่งจากเบ็ดเอานะ ใครจะอยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหารนี้นี่คือเกมสุดท้าย ใครจะได้ผู้ใครจะเป็นผู้ชนะนี่คือเกมสุดท้ายของรอบนี้ ดูสามตัวมันมันมองกันทุกตัวเลยโอ้ภาพนี้เป็นภาพปกได้ไอ้อ้วน มันมองกันทุกตัวเลยเขาเจ้าไม่ว่าใครจะเป็นคนได้ ใครจะเป็นคนได้เขาเจ้า เขาสวยเขาสากหรือข้าวเหนียว ใครจะเป็นคนได้ไปสำหรับอาหารชิ้นนี้เขาสวยขึ้นมาแล้วเขาสวยขึ้นมาแล้วโอปลาตัวนี้ขึ้นมาบนฝั่งได้ปลาขึ้นมาบนฝั่ง ปลาขึ้นมาบนฝั่ง ปลาขึ้นมาบนฝั่งแต่ปลาตัวนี้ยอมแพ้ไป เราเห็นปลาสีดำมีปลาสีดำปลาสีดำมันพยายามจะจ้องมองจ้องมอง อู้มันมีปลาบึกตัวใหญ่วนเวียนอยู่วนเวียนอยู่วนเวียนอยู่ดูที่ปลาบึกจะทำยังไงปลาบึกจะกระโดดสวบได้ไหมฮึบฮึบฮึบบัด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 มาไทยหลังเขามาไทยหลังเขาขึ้นมาไทยหลังเขา เบื้องหน้ามันเบื้องหน้ามันขึ้นขึ้นเบื้องหน้ามัน ปลาบึกตัวใหญ่จะทำยังไงเอาปลาบึกตัวใหญ่ยอมแพ้เดี๋ยวเรา เราลองหลอกล่อลูกก่อน ลูกปลาบึกลูก เฮ้ย ลูกปลาลูกปลา ให้แม่ปลาแม่ปลาสงสัยแม่ปลา แม่ปลาเก้แม่ปลาไม่ได้อะลูกปลาลูกปลา พ่อปลาก็ไม่ได้โอ้ปลาบึกปลาบึกปลาบึกตัวใหญ่มาแล้วปลาบึกตัวใหญ่มาแล้วปลาบึกตัวใหญ่มาแล้ว ดูสิปลาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโห ดูสิปลาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโห โอ้ยโอ้ย โอ้มึงเห็นตอนมันกระตุกเบ็ดบ่ บาดบาดเห็นมันอ้วนอย่างสิแต่ตอนมันงับมันฟุบ สะพอนเป็นสัญชาตญาณหมาป่าว่ะหุ่นไปรีกินผู้เดียวปะเนี่ย เหนียวเหนียว เหนียวเหนียวมึงหน้าตามันน่าสงสารมากเลยเหนียวเหนียวอ้ำไม่ได้นะลูกหนึ่งสองฮึบ คือสิกินหลายแท้เจ้าของน่ะ เพราะแล้วมันอ้วน เอาสิ้นเดียว ไปบันที่นี่ ส้นตีนกูมึงได้อย่างบาด
ผมก็จ้างขึ้นหัวฟู่เลยวะ
ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วุ่นวาย สตอรี่ Channel เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใน อี พี หน้า ขนมหมดแล้ว ว่านอาหารป่าก่อนวะ เสียนสุดท้ายเอาเจ้าฟุบ เอาซัก <laughs> เอาเสือ เอาเหนียวเหนียวเหนียว
เขาไม่ได้แย่งมันนะมันกินของเขาเสย
แล้วกลับมาเจอกันใน อี พี หน้านะครับกด subscribe ยังกดยังกดตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้มุมล่างล่างซ้าย ซ้ายขวาเราแหละขวาบี้บี้แหละกดยังกดยังกดหรือยังนะ กดหรือยังนะหมดแล้วจ้า โบบี